ลืมขอบคุณกันด้วยล่ะ It's showtime.
อ่ะ คือถ่ายเล่นๆไม่ไม่ไม่ได้บอกว่าจะลงคลิปนะ ไม่รู้ดิ
ถ่ายเล่นๆไปก่อน แหมแล้วก็ฟันปิดเล่นกัน
อ่ะป่ามา <coughs> ป่าขับรถกลับบ้านดีกว่า
เอ้ย เขาเสียสละให้เตเติ้ลนั่งรถ
ฮะเดี๋ยวไปเอารถใหม่ก็ได้ไหม
เฮ้ยน้ำเดี๋ยวเดี๋ยวกินน้ำก่อน
เออว่าตักน้ำกินนะ เลือดเท่าไหร่กันบ้างเนี่ย โอเคงั้นไตเติ้ลขับรถใหม่แล้วกันนะเพื่อน
แปดสิบสอง เออเตเติ้ลลองขับรถดู น้ำแป๊บ
เพราะว่ารถเก่ามันนั่งได้สองคนเอง อืม
ต่อไปทีหลังก็น่าจะเอา รถ ไอ้นี่มานะรถทหารอะมันนั่งได้กี่คนวะ
สำหรับ อืม งั้นเดี๋ยวเขาไปเนี่ยให้ซ่อม เติมน้ำมันให้ด้วย ไปลุยค่ายไปลุยค่ายทหารกันก่อนไหมหรือกลับบ้าน
ไม่ขับอ่ะเตเติ้ล ขับไปเลย ทาง
ตอนกลางคืนวิสัยทัศน์มันไม่ค่อยดีเลยนะ
ขับรถก่อนเออจะตกน้ำ ไปเลย
อ่ะเติมน้ำให้แล้วเอ้ยไม่ใช่เติมน้ำมันให้แล้ว
ไป แต่เดี๋ยวเตเติ้ลกำลังขับไป เออเออเออ งั้นแก อยู่กับไตเติ้ลแล้วกัน
อ้าวก็ไตเติ้ลมันจะขับอ่ะ ขับ
อ๋อไตเติ้ลไม่กับคันนั้นโอเคโอเค
ไตเติ้ลกดเอฟ หนึ่ง นะเพื่อน โอเคถอยหลัง
ไป บุกทหารเลยเหรอโอ้ย
โอ้ย
เกิดอะไรขึ้น
กลับรถ
มันรถปิว
แล้วไปทางด้านซ้ายนะ
ไหนอะเอาหายไปแล้วอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว รถไม่เสร็จเลยโอเคไป
ซ้าย
ไตเติ้ลอยากได้คันสีน้ำเงิน
อ้าวอ้าว
สีประจำตัว
อ้าวอ้าวนี่มันขวานะเพื่อน
รถไปทางไหนอะ ไปเหรอ
อ๋ออ๋ออ๋อไตเติ้ล โอ้ต้องใช้ skill เลี้ยวรถอีก
เอ้ยรถจะพัง ไปหาที่ซ่อมรถก่อน
โอเคไป
แป๊บนึงซ่อมรถก่อน
ไม่เป็นไรควันนิดเดียวไม่เป็นไร โอ้
ควันขึ้น
<laughs> มามามาเต้นมาเดี๋ยวเขาจัดการเองมา skill
โอเคซ่อมเสร็จแล้ว
เอ้ยรถ <coughs> ซอมบี้กินรถอีก เยอะมากเลย
โอ้ย รถเป็นไรอ่ะ
ชนหน่อยดิ เอาเว็บชนหน่อยสิ
ไม่ได้ เขามีที่บัมรถตัวเออมีนี่
อ่ะไปลงรถก่อนเดี๋ยวบัมกัน โอเคไป
โอเคได้แล้ว โอ้ย ไอ้คันสีชมพูนี่บัมไปไกลๆได้ไหม
เกะกะอะไรเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยว
โอ้ย bitch
อ่ะอ่ะอ่ะ
เออมาเนี่ย
เติ้ลจะขับเลย เชิญเลย เอฟ หนึ่ง เลยเพื่อน
น่าจะเป็นลองขับ
ไปเลย ตรงไปเลยเว็บไอ้ไตเติ้ล
ไปเลยไปเลย อ้าว เดี๋ยวไปก่อนเลย
ไม่เป็นไรเขามั่นใจในพลังแห่งรถ
มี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 
เดี๋ยวไปแวะเติมน้ำมันบ้านฟาร์ม ความเร็วต่ำครับ
ตรงมาตรงไหน
ตรงนี้น่าจะมีที่เติมน้ำมันใช่ใช่เดี๋ยวก่อน
เออเป็นไรเออเออ
อ่ามีจริงด้วยจอดเลย
ไหนวะเดี๋ยวออกตรงนู้น โอ้ยสอง
ถอยถอย
อ้าวไตเติ้ลตายเรียบร้อย
ตายตายตายแต่เติ้ลเฮ้ยอ่านหน้ามันเลยเลือดเท่าไหร่แล้ว
ไตเติ้ลตายแล้วนี่
ตายแล้วเหรอ อาจจะ
Rest in peace ไตเติ้ล
ไปเกิดไหนไตเติ้ล ตึง ตึงตึง เงี้ย
ว้าว
ไตเติ้ลไปเกิดไหนอีกนี่
สะพานอ๋อ ตรงนู้นอีกแล้วเหรอ
อ้าวเดี๋ยวจะกลับมาทำไมวะเนี่ย
ไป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 
เดี๋ยวเติมน้ำมันรถ
แล้วมันเหลือเฟือ
เติมน้ำมันรถฟาร์ม
หรือเปล่า
ต้องให้ไตเติ้ลมันกลับมาเอารถตัวเองด้วย ไอ้ต้องให้ไตเติ้ลมันกลับมาเอาของเออ
เออใช่แล้วใครแล้วใครจะเอาของไป
ไม่ให้ไตเติ้ลกลับมาเอาของเนี่ย
ให้ไตเติ้ลมา อุ้มไปรับได้ป่ะเดี๋ยวเขาเข้าเอง
เอ้ย ไอ้คนนึกออกแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเองเอารถสีฟ้ากลับบ้านก่อนได้ปะ
เติมน้ำมันก่อน
เดี๋ยวเขาเอาเนี่ย
เขาอะนะ
รถเร็วเนี่ยแหละมาไปรับไตเติ้ลแบบรวดเร็วเลย
เออแล้วเขาก็กลับบ้านก่อนไปทางไหนอะแบบบอกบอกสักนิดหน่อย
พอออกจากตรงนี้ก็ไปทางขวาเลย ขวา
ทางไหนนะขวา
ขวา ต้องมีแท็กซี่ ตอนกลางคืนวิสัยทัศน์การขับไม่ค่อยดี สะพานรู้สึกเวฟเคลียร์มอนไปส่วนหนึ่งแล้วนะ เฮ้ยได้ยินเสียงบอกแล้วบอกนะ เฮ้ยเดี๋ยวทำไมมันควันสีฟ้าบ้านเรามันมาอยู่ตรงนี้วะเนี่ย เว็บ
ฮะ
คันสีฟ้าบ้านเราแกมาอยู่ตรงนี้วะเนี่ย
อ๋อก็ที่เขาขับมาแล้วน้ำมันหมดไง
อ๋อ ไตเติ้ล มาตามเสียงปืนนะ
มาจนเสียงปืน
อ๋อ เฮ้ยพอเห็นคนอยู่ตรงนั้นอยู่เดี๋ยวเขาใช้ทิมเปอร์วูฟเล็งแม่งเลย อ้าวหายไปไหนแล้วไตเติ้ล เมื่อกี้เหมือนเห็นอยู่ เห็นแสงไฟ นั่น วะเด ตรงนู้นไม่มีอะไรน่าสนใจ เองไปกับไอเองกลับเดี๋ยวรับไปกับเก็บของเออนะ
แคมป์แล้ว
มาแต่เติ้ลตามมา เอาพิมพ์แน่เลย อาจจะอ่ะ อ่านี่ยายายา ยักษ์อ่านี่ยายา มีทั้ง painkiller ทั้ง dressing มาเติ้ลทางนี้เลย แต่เติ้ลเองมีถังน้ำมันใช่ปะ มีถังน้ำมันใช่ปะไตเติ้ล เติมน้ำมันให้คันสีฟ้าหน่อย โอเค เอองั้นเดี๋ยวขับรถสีแดงตามเข้ามานะ อาไตเติ้ลอยู่ไหนแล้ววะ ขับรถมาแล้ว โอเคตามเข้ามานะ โอเคป่ะไตเติ้ลเก็บของ เฮ้ยรถไหล อืม ว่าเว็บอยู่ไหนอะ
อยู่แคมป์
อืม โอเคเดี๋ยวรับไตเติ้ลกลับบ้านละ ปาไตเติ้ลกลับบ้านเจอทางแล้ว อืม เฮ้ยเฮ้ย โอ้ อืมแต่เติ้ลอาหารกับน้ำเท่าไหร่ละ อืม อ้าวแล้วเวฟหายไปไหนแล้ววะ
กำลังจัดระเบียบรถอยู่
อ๋อ เดี๋ยวเขาปลูกปลูกฟาร์มแป๊บนึง
เรามีรถ เอ่อหกคันแล้ว
ทุกครั้งที่ออกเดินทางรถจะเพิ่มมาประมาณครั้งละคัน
เอาสิ่งนี้ไปขับเล่นก่อน
ขณะนี้แครอทมีแล้วหกสิบหกสิบอันแล้วแครอทอย่างเดียวนะเว้ย ข้าวโพดน่าจะมีสักสี่สิบ อืม แต่เติ้ลเองจะไปออกออกไปล่าของก็ได้นะ เอารถสักคันไปออกไปล่าของก็ได้แล้วแต่
ตามไตเติ้ลไปเถอะ ไปไหนเนี่ยไตเติ้ลกลับถึงทะเลแล้วนะ
โอ้ฟาร์มช่างยิ่งใหญ่อลังการอะไรเช่นนี้
เอ้ยอย่าหลุดรถตรงนี้ดิรถมันไหลนะ
โอ้
อ้นได้ถ่ายไหมเนี่ย
เวฟเวฟ ปลูกไปปลูกไปแล้วไอ้นี่ละปลูกไปแล้วเก้าสิบสองต้น ยังเหลือครึ่งหนึ่ง
เออเติ้ลพิมพ์อะไรอยู่เหรอ What pickaxe can do
อ๋อ
อ๋อ ถ้าจะขุดหินน่ะ ให้คลิกขวา
มันเอาไว้ใช้ขุดหินนะเพื่อน
พี่โดนดิ เออนั่นแหละแล้วเก็บเลยนั่นแหละได้แล้ว
แต่เต้จะจะเป็นมือขุดหินแล้ว
เดี๋ยวต้องหากระเป๋าเยอะๆนะมันเก็บไม่ได้
เฮ้ยเสียงเสียงซอมบี้ โอ้ยคิดว่ามันทำลายฟาร์มเขานี่แน่
เก็บไม่ได้แน่ อ่ะ เก็บไม่ได้ โอ้ยหนักแล้วเหมือนกันเก็บไม่ได้ เอาของไปไว้บ้านก่อนไปไตเติ้ล เอาไตเติ้ลขับดีกว่า
ของสมบัติให้ไตเติ้ลเลย
คุณทำลายไตเติ้ล ไม่ได้หรือเปล่า ไปเลย มือขวามือซ้าย อืมเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอ็งเห็นฟาร์มไหม
ทำไมตรงนี้เนี่ย
เอ็งเห็นฟาร์มไหมถึงเงิบไหม
โอ้ยรถพังแล้ว
อ้าว
เติ้ลทำอะไรอยู่ข้างในรถอ่ะ
ควันขึ้นแล้วรถอะ
เออดิ
ไหนไหนอยู่ไหนแล้ว
ไม่โดนอีก
คันไหนควันขึ้นนะ
คันสีฟ้า โอ้ย เดี๋ยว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 บ้านไปทางไหนวะ เอ้ย เหลือจริงซอมบี้ ไปคาแจ็คอีกแล้ว ทำอะไรเนี่ย
เอาทิมเบอร์วูฟเล็งเลยดีกว่า
บัมก่อนบัมเลย เว้ยลอย เอาคว่ำอีกแล้วโอ้ย อยากคว่ำสิเว้ย นั่นแหละเออ เดี๋ยวเดี๋ยวซ่อมรถก่อนมีที่ซ่อมรถอยู่
โอเค
โอเคเรียบร้อย
ยังอยู่เมืองไหนกันวะเนี่ย
อยู่ที่ไหนวะ อยู่ตรงไหนไม่รู้แต่อยู่ใกล้ทะเล
ทะเลเหรอ